บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา อินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม วะตุบอะลัยนาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีม อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ เกี่ยวกับ เรื่องที่เรา จะต้องพิจารณา เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะต้องคิดหาทางปฏิบัติ ก็คือ การพิจารณาจากสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้ แล้วก็พยายามที่จะนำเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาสู่การปฏิบัติ อย่าคิดบริหารเองอย่าคิดจัดการเอง กับสิ่งที่เราต้องการทำ ทีนี้ ว่าด้วยเรื่องทรัพย์สินเนี่ยพี่น้อง จริงอยู่มันก็เป็นกรรมสิทธิ์ของเรา ที่เรา ควรที่จะ บริหารจัดการเอง นะครับบริหารจัดการเอง แต่ทีนี้หลักการอิสลามก็บอกเอาไว้มันมีกรอบ มันมีกรอบของมัน ที่จะต้องจัดการบริหารไปทางใด ถ้าไม่เข้าใจไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการบริหารทรัพย์สิน ก็ควรอย่างยิ่งที่จะต้องมาปรึกษาหารือกับบรรดาผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆว่าในเรื่องของการแบ่งมรดกก็ดีว่าในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ก็ดี ส่วนใหญ่นะพี่น้อง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ว่าได้ ทรัพย์สินที่เรามีอยู่ผนวกกับความ ไม่เข้าใจเรื่องศาสนา และเราก็จัดการของเราไปเองตามแต่ใจปรารถนา ตรงนี้เป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่อะไรนะ เราเบาความเราให้น้ำหนัก กับบัญญัติของศาสนานั้นน้อยเต็มทีหรือเบาบางลงมาก ผมอ่านดูประวัติศาสตร์ของท่านซะอ์ด อิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ในขณะที่ท่าน เดินทางไปกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปทำฮัจญ์ ฮัจญะตุลวะดา ฮัจญ์อำลาฮัจญ์ครั้งสุดท้าย เป็นฮัจญ์ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ ผมประทับใจ ซอฮาบะห์ท่านนี้มาก มีทรัพย์สินจำนวนหนึ่ง จำนวนมากพอสมควร แล้ว มาปรึกษา ปรึกษาท่านนบีว่าควรจะทำอย่างไรกับทรัพย์สินที่มีอยู่โอ้โหพี่น้อง มีสักคนหนึ่งไหมในสังคมบ้านเรา ที่จะมาหาคณาจารย์ ที่มีความยำเกรงที่ทำงานเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์จริงๆจังๆเนี่ยมาหาผู้รู้ท่านนั้นแล้วก็ ช่วยบอกหน่อยเถอะทรัพย์สินที่ฉันมีอยู่เนี่ยฉันจะจัดการอย่างไรให้มันถูกต้องตามหลักการของศาสนา เนี่ยทรัพย์สินที่ฉันมีอยู่สิบล้านเนี่ยฉันจะทำยังไงแบ่งสรรปันส่วนยังไง ซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างได้อย่างดียิ่งที่จะ ที่จะปลุกจิตสำนึกสำหรับบุคคลที่มีทรัพย์สินเนี่ย ให้มาหานักวิชาการบ้างมาหาครูบาอาจารย์บ้างว่าควรจะทำอย่างไรเกี่ยวกับทรัพย์สินตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อาจารย์ก็เอาซอดกอไปเล็กๆน้อยๆพอแล้ว บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ก็เอาดูนะดอกเบี้ยเนี่ยอาจารย์ดอกเบี้ยบริจาคให้สถานีโทรทัศน์ได้ไหมมาทำทีวีอัลลอฮ์อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนพี่น้อง จะเผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยเอาเงินดอกเบี้ยมาใช้จ่ายในการเผยแพร่ ผมพูดนี่จะร้องพี่น้อง จานดอกเบี้ยมีอยู่ แปดหมื่น เนี่ยทำยังไงเอามาเอามาทำทีวีได้ไหมอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ดอกเบี้ย แปดหมื่น เนี่ยเงินต้นเท่าไหร่พี่น้องลองคิดคำนวณออกมาสิ เงินต้นตั้งกี่ล้านน่ะดอกเบี้ยตั้ง แปดหมื่น เนี่ย อัลลอฮ์พี่น้อง เนี่ย พอเวลาเรามีทรัพย์สินกัน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยจะปรึกษาอะไรหรอกกับบรรดาผู้ที่มีความรู้ กับบรรดานักวิชาการอิสลามส่วนใหญ่แล้วจะเอาตามอำเภอใจเอาตามอำเภอใจจัดสรรเองแบ่งปันเองแล้วก็บริหารเองโดยที่ ไม่ได้มีไม่ได้มีความรู้เรื่องหลักการของศาสนาเนี่ยเข้าไปกำกับการบริหารทรัพย์สินที่มีอยู่ ท่านซะอ์ดุบนุ ท่านซะอ์ดุบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ช่วงนั้นไปทำฮัจญ์กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ป่วย ป่วยนั้นเป็นการป่วยที่หนักพอสมควร อัชไฟตุมินฮูอะลัลเมาตฉันเกือบจะตาย นะครับเกือบจะตายจากการเจ็บป่วยครั้งนั้น ฟะกอฟะกุลตุยารอซูลุลลอฮ์ฉันก็กล่าวถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า เอ่อ ฉันเนี่ยป่วยหนักแล้ว วะอานะซูมาลินวะลายาริซุนีอิลลาอิบนะตัลลีวาฮิดะ ฉันนั้นเป็นคนที่มีทรัพย์สินมากเหลือเกินท่านนบี แล้วก็มีลูกรับมรดกเพียงคนเดียวเท่านั้นเป็นลูกสาวรับมรดกเพียงคนเดียว อัซตะซัดดะกูบิซุลุไซมาลี ฉันจะเอาทรัพย์สินตรงนี้นะยารอซูลุลลอฮ์ สองส่วนสาม สมมุติว่ามีอยู่ มีอยู่อะไรนะมีอยู่ร้อยล้านเนี่ยนะจะบริจาคสัก เท่าไหร่ดีอ่ะหกสิบหกล้าน หรือหกสิบเจ็ดล้านนี่ได้ไหมสองส่วนสามเนี่ยบริจาคไปเลย ฉันจะทำอย่างนี้ได้ไหม กอละละนบีบอกอย่าเลยอย่าทำอย่างนี้ นะถามท่านนบีนะ ไม่รู้เหมือนกันแต่เกิดไปหาอุลามะเนี่ยอุลามะบอกเอาเลยเอาเลยเอาไว้ให้ลูกสาวสักสองล้านพอที่เหลืออีกเก้าสิบแปดล้านบริจาคเลยนี่นี่เลยสุราของฉัน จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ท่านนบีบอกว่าอย่าเลยไม่ได้ไม่อนุญาต สองส่วนสามฉันจะบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ฉันมีลูกสาวคนเดียวลูกสาวเอาไว้สักหนึ่งส่วนสามแห่งกองมรดกของฉันนี่ก็พอแล้วสองส่วนสามบริจาคไปเลยในหนทางของอัลลอฮ์นบีบอกว่าละไม่ได้ไม่ได้ กุลตุอาฟะตะอาฟะอาฟะอัตซัดดะกุบิชัตริฮิ กอละละ ฉันก็กล่าวถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครครับท่านซะดุบนุมาลิก กล่าวถามท่านนบีอีกว่าถ้างั้นฉันจะเอาทรัพย์สินของฉันครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ ได้ไหม กอละละ ท่านนบีบอกว่าไม่เอาไม่ได้ อย่าทำอย่างนี้เลย กอละกุลตุคนรายงานบอกว่าฉันก็กล่าวถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัสซุลุส อัสซุลุสหมายความว่าฉันจะบริจาค นะครับบริจาคทรัพย์สินของฉันสักหนึ่งส่วนสามเนี่ยไปในหนทางของอัลลอฮ์เหลืออีกสองส่วนสามเอาไปให้ลูกสาวเป็นผู้ที่รับมรดกเพียงคนเดียว กอละอัสซุลุส ฟัสซุลุสกะซีรนบีก็กล่าวถามนบีก็กล่าวตอบอย่างนี้นะหนึ่งส่วนสามเหรอ หนึ่งส่วนสามนี่ก็มากพอแล้วนะหนึ่งส่วนสามนี่มากพอแล้วที่ท่านจะสั่งเสียในทรัพย์สินของท่านหนึ่งส่วนสามให้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์หลังจากที่ท่านตายไปแล้ว อินนะกะอินตะดัรวะรอซะตะกะอักนิยาคอยรุนมินอันตะดะเราะฮุมอาละ แท้จริงจำไว้นะท่านซะ ท่านซะจำไว้นะ การที่ท่านเนี่ยจะให้มรดกแก่คนที่เป็นลูกหลานของท่านให้คนเหล่านั้นอยู่ในสภาพที่พอเพียงเนี่ยดีกว่าการที่จะให้เขาได้รับมรดกน้อยๆซึ่งในภายภาคหน้าเขาอาจจะ ไปอะไรล่ะ ไป ไปอะไรล่ะทรัพย์สินหมดแล้วก็ต้องไปเดินเที่ยวขอมนุษย์เป็นการสร้างลำบากความลำบากให้แก่ชีวิตของพวกเขาอีกนะครับ แล้วท่านนบีก็เลยบอกว่า ท่านเนี่ยจำไว้นะไม่ว่าท่านจะบริจาคหรือใช้จ่ายทรัพย์สินของท่านไปในทางใดก็ตามแต่ถ้าทางนั้นเป็นทางที่ฮาลาล นะครับอิลลาอุจิรตะบิฮา นอกจากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยท่านจะได้รับผลบุญทั้งสิ้นเลย ถ้าเป็นหนทางที่ฮาลาลนะพี่น้องใช้จ่ายทรัพย์สินไปในหนทางที่ฮาลาลได้ผลบุญทั้งหมด จ่ายให้ลูกสาวก็ได้ผลบุญ ซื้ออาหารให้ครอบครัวก็ได้ผลบุญ ซื้อผ้าฮิญาบผ้าคลุมกายเครื่องแต่งกายในลักษณะที่ไม่ฟุ่มเฟือยนะให้แก่ภรรยาให้แก่ลูกๆได้ผลบุญหมดเลยแต่ต้องไม่ฟุ่มเฟือยนะ ฮัตตัลลุกมะตะจะอาลูฮาฟีฟีอิมรออะติก แม้ว่าอาหารคำหนึ่ง ที่ท่านเนี่ย ป้อนให้แก่ปากของภรรยาของท่านค่าใช้จ่ายของอาหารคำนั้นเนี่ยได้ท่านได้รับผลบุญด้วย อัลลอฮุอักบัรพี่น้อง อัลลอฮุอักบัรอาหารคำหนึ่งที่ท่านป้อนให้แก่ภรรยาของท่านได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยอัลลอฮุอักบัร พี่น้องดีใจนะ ที่เราได้มีหะดีษแบบนี้ถูกรายงานมาจากคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราได้อ่าน ประเด็นที่อยากจะชี้ให้พี่น้องได้รับทราบตรงนี้ก็คือว่า ทรัพย์สินต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งนะที่ควรอย่างยิ่งที่จะต้องปรึกษาหารือกัน ไม่ต้องเอาอาจารย์เข้าไปก็ได้แต่ปรึกษาหารือกันในระหว่างเครือญาติ เครือญาติที่ที่เป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปรึกษานิดนึง ทรัพย์สินตรงนี้ในที่สุดก็จะเป็นมรดกของพวก พี่น้องของเครือญาติของลูกๆและหลานทั้งหมด ช่วยคิดนิดนึงว่าทรัพย์สินตรงนี้มันมากพอสมควร แล้วเราจะทำอย่างไรจะบริหารมันอย่างไร ให้เกิดเป็น ให้เกิดเป็นสิ่งที่ดีงาม กับข้าพเจ้าเนี่ยมากที่สุดทำยังไง นะปรึกษาหารือกัน ส่วน ซอฮาบะห์ท่านนี้ที่ชื่อซะดิบนุมาลิกเนี่ย มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอนนี้รอซูลตายไปแล้วไปหาใครอ่ะเอาละหาคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเพื่อที่จะปรึกษาหารือเกี่ยวกับทรัพย์สิน มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่สุดพี่น้อง ทรัพย์สินที่มีอยู่อย่าปล่อยให้ตกไปถึงมือของทายาทโดยที่ทายาทเหล่านั้นอาจจะเป็นผู้ที่ ไม่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ และในที่สุดมันก็ไม่เกิดประโยชน์ ดังนั้นทำให้มันเกิดประโยชน์ให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ที่จะบริหารทรัพย์สินของเราเนี่ยต่อยอดจากทรัพย์สินของเราเนี่ยไปในหนทางของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้าง นี่คือเป็นเรื่องที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังเนี่ยเพื่อที่จะให้พี่น้องคิดต่อยอดนะ คิดให้มากๆว่าเราในฐานะที่เป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับทรัพย์สินที่เรามีอยู่เนี่ยเราเคยปรึกษาหารือบ้างไหม กับบรรดาคนที่มีความรู้กับบรรดาคนที่มีอีหม่านไม่ต้องคณาจารย์นอกวงตระกูลก็ได้เอาบรรดาคนที่ยำเกรงคนที่ดีๆในตระกูลเนี่ยเอามาปรึกษาหารือกันสิ ว่าจะทำอย่างไร เนี่ยเห็นไหมดังที่ท่านซะดุบนมาลิกได้รับคำปรึกษาจากท่านนบีแล้วท่านซะก็ตัดตัดเงินจำนวนหนึ่งหนึ่งส่วนสามเนี่ยบริจาคไปเลยในหนทางของอัลลอฮ์เหลืออีกสองส่วนรู้ไหมท่านซะดุบนมาลิกหลังจากนั้นเนี่ยมีลูกอีกกี่คนพี่น้อง ในรายงานหะดีษบอกว่ามีลูกอีกตั้งหลายคนหลังจากนั้นหลังจากที่ท่านนบีตายไปแล้วเนี่ยมีลูกอีกตั้งหลายคนนะ ทรัพย์สินตรงนั้นก็เป็นประโยชน์กับลูกกับหลานอย่างยิ่งเลย เห็นไหมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ให้คำแนะนำตักเตือนแก่ท่านซะดิบนมาลิกอย่างมากทีเดียว ประเด็นของผมมีอยู่ส่วนเดียวที่อยากที่จะให้พี่น้องได้คิดต่อยอดตรงนี้นะครับว่า ทรัพย์สินที่เรามีอยู่เนี่ย คิดอย่างไร กับสภาพที่ตอนนี้เรามีอายุมากแล้ว ทรัพย์สินอาจจะมีทักสามล้านห้าล้านสิบล้านร้อยล้าน อายุก็มากแล้วเอาไปไหนก็ไม่ได้ตายแล้วเอาไปสักบาทเดียวก็เอาไปไม่ได้ คิดทำอย่างไรที่จะให้ทรัพย์สินที่มีอยู่นั้นเกิดผลประโยชน์แห่งความดีเกิดเป็นผลบุญอันมากมายกลับคืนไปสู่บัญชีของเรา ในขณะที่เรานอนตายหรือในขณะที่เราอยู่ในอาลัมบัรซักอยู่ในหลุมฝังศพ คิดกันบ้างหรือเปล่า คิดให้มากๆเพราะไม่ใช่ตายไปแล้วโอ้งานการต่างๆที่ทำอยู่เนี่ยมันก็น้อยนะ ไม่รู้ว่างานที่ทำทำอยู่ทั้งหมดนี่นะแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตอบรับทั้งหมดหรือเปล่าหรือหรืออาจจะทำให้ความหรืออาจจะความดีของเราน้อยกว่าความชั่วก็ได้ ทรัพย์สินก้อนโตที่มีอยู่ คิดที่จะบริหารคิดที่จะปรึกษาหารือกับคนดีๆทั้งหลายที่จะทำอย่างไรที่จะให้ทรัพย์สินที่อยู่ในกรรมสิทธิ์ของเราก้อนโตเนี่ย มันเป็นประโยชน์แก่ชีวิตของเราให้มากที่สุด ผมนะขอแนะนำนะ ส่วนหนึ่งก็คือ จะต้องเป็นผู้ที่ เอาเงินตรงนั้นเอาทรัพย์สินตรงนั้นส่วนหนึ่งนะมาทำงานศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะช่วยเด็กกำพร้าคนยากจนก็ได้หรือจะมารวบรวมกันนะครับทำ ทีวีนะครับ ที เอ็ม ที วี ก็ขาดเงินจำนวนนี้อย่างมากทีเดียว ก็เพื่อที่จะทำให้ส่วนเนี้ยมันเกิดความสมบูรณ์ทำงานกันได้อย่างคล่องแคล่วครูบาอาจารย์ต่างๆก็มีกำลังใจในการทำงานนี่นะครับทรัพย์สินตรงนี้ มีสักส่วนหนึ่งไหมเคยคิดบ้างไหมว่าส่วนเนี้ยแล้วทำให้คนรู้สุนนะห์ของท่านนบีทำให้คนเกิดอีหม่านที่มั่นคงทำให้คนกลับเนื้อกลับตัวทำให้คนรู้ รู้และเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์เราจะได้ผลบุญขนาดไหน อย่าปล่อยให้ทรัพย์สิน อยู่ในดุนยาแล้วมันก็จะพินาศไปพร้อมกับวันอวสานโลก พินาศไปในดุนยาโดยที่เราไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยจากมัน เอาประโยชน์จากมันด้วยการ บริหารปรึกษาหารือกับบรรดาผู้ที่มีความดีปรึกษาหารือกับคนดีๆทั้งหลายที่จะทำอย่างไรส่วนหนึ่งทรัพย์ตรงนั้นต้องทำงานในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์